เราอยู่กับรายการวงล้อมรณะ EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ และแขกรับเชิญในวันนี้ของเราก็คือ พี่ตุ้ยจากช่องไม่มีสาระนั่นเองนะครับผมตบมือเลยฮะ มาดูซิว่าพี่ตุ้ยจะได้ปืนอะไรนะแต่ผมคิดว่าน่าจะได้ปืนสบายแล้วครับ
ขอปืนดีๆโอ้โห
M14 <laughs> เฮ้ยแต่ต้องมีของแต่งนะผมว่าโอเคนะ
M14
ถอยมาพี่
ช่วยด้วยช่วยด้วย
อ้าวดาวดึง บอกแล้วอย่ามาห้าวกับพวกผม
ไม่มีปืนให้ตัวเองก็ หาย14ให้หน่อยนะ
อุ้ย พี่มีตัวผมพี่
กำลังไป เอาได้
สวยพี่โอ้โห
โอ้ยอีกเม็ดเดียวให้เม็ดเดียว มีไหมอีกไหม
มันมาอีกพี่ตีหนึ่งเลยพี่ด้านล่างพี่ด้านล่างพี่กำลังขึ้นมาพี่
เอาละ
อุ้ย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 มันยิงผมอะพี่เดี๋ยวผมลอยตูดให้พี่
อุ้มเมอร์ลงเหรอ
ดาวหนึ่งพี่ดาวหนึ่งพี่มันเหลือแค่ตัวล่างพี่
สวย ยิงไหม
ด้านล่างด้านล่างตัวเดียวพี่กำลังมาพี่ด้านหน้าผมเลยพี่